นั่งลงบันทึกประจำวัน
ได้ว่าจะมาไหมอะ ค่ะ ตารางเวรก็ไล่ให้พี่ฟังแล้วล่ะค่ะพี่
ไม่
23นะคะ23เขาพักเวรนะคะ เพราะว่า22เขาเข้า6 โมงเช้า5 โมงเช้าถึงเที่ยง ค่ะ ค่ะ เริ่มเช้าค่ะค่ะ อ๋อในสารวัตร
ตอนนี้มีเบาะแสว่าเราทำ3 ถึง 4 ครั้งในการฆ่าลูกเนี่ย จริงไหม
จริงไหม
จริงไหมพี่
ของสายใหม่เราฝังลูกไว้ที่ไหนอะคะ
จริงไหม เราทำไปเนี่ยเราไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ
รู้สึกผิดไหม
ฮะ สะทกสะท้านไหมกับการฆ่าลูกตัวเอง
ที่ลูกแท้ๆนะ
ผิด
รู้สึกผิดนะ
พี่
แล้วการ
เราทำทำไมอะฮะ เราทำทำไมรู้สึกผิดแล้วเราทำทำไมอะครับ
เราติดยาหรือเรากินเหล้าไหม เราติดยาหรือเรากินเหล้าไหม
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เหรอฮะ
แล้ว
มีลูกกี่คน มันเกิดจากสภาวะอะไรพี่มันคลั่งเหรอ
กินยาจิตเวช
มันทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจขนาด
กินยาจิตเวช
อ้างว่ากินยาจิตเวชทำไมต้องฆ่าลูกล่ะ มันเห็นลูกเป็นผีหรือเห็นลูกเป็นอื่นล่ะทำไมต้องฆ่าลูก ฮะ
ตอนเราทำเราคิดอะไรอยู่ครับ
พี่ชัยมานี้
แล้วเราฆ่ากี่ศพแล้วเนี่ย
ตอนเราทำเนี่ยเราคิดอะไรอยู่
ได้ไม่ตกไหม
ทำมาแล้วกี่ครั้งครับ
เมียเราร่วมด้วยใช่ไหมในแต่ละครั้งที่เราทำเนี่ย
ทำคนเดียวไหมพี่
ฮะ
พี่มีกี่เมีย
ฮะ
ทำมาแล้วกี่ครั้งครับ
เอาง่ายๆเรามีลูกกี่คนก่อนตอนนี้ เรามีลูกกี่คน
สั้นๆเลยอยากจะขอโทษไหมขอโทษสังคมไหมกับสิ่งที่เราทำเนี่ย
อยากจะพูดอะไรกับลูกไหม อยากจะพูดอะไรกับลูกครับ
ซ้ายซ้ายไปซ้ายไป แล้วก่อนหน้านี้ทำไมเราไม่ออกมารับสารภาพและเราปกปิดมาโดยตลอดเลยเหรอในการฆ่าคนแต่ละครั้งเนี่ย ฮะ ฮะคุณเอ็ม คุณเอ็มอยากจะบอกอะไรไหมกับการที่ว่าฆ่าลูกตัวเองเนี่ย มันเนื่องจากสาเหตุที่ว่ากินยา จิตเภท อย่างนั้นหรือเปล่า ฮะคุณเอ็ม
เรากินมานานหรือยังครับยาจิตเวชเนี่ยฮะ
กี่ปี
แล้ว
กินมากี่ปี
กี่ปีพี่ หลายปี
กินแล้วทำไมกินแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้
เดี๋ยวคุย
กูก็จะเป็นโรคจิตของใคร